ดูเลย ใครเปิดประตู ใครเปิดประตูลูก แม่เหรอ ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาเอาเอานี้ไปทิ้งขยะให้ยายหน่อยเร็ว อันนี้ไปทิ้งขยะ ทิ้งขยะค่ะ ทิ้งขยะให้ยายหน่อยลูกอ่ะ ทิ้งขยะอ่ะ อ่ะน้องเพชรพี่พลอยอ่ะพี่พลอยเออทิ้งขยะนะไป เอาน้องเพชรทิ้งขยะก่อนลูกเอา เพชรจ๋าเพชรจ๋านี่ทิ้งขยะก่อนลูกอ่ะ หนูพี่พลอยทิ้งขยะแล้วหนูไปทิ้งขยะให้ยายหน่อยอ่ะทิ้งขยะให้ยายก่อนเร็วๆๆไปไป ทิ้งขยะก่อน เอาไปทิ้งขยะก่อนไปทิ้งทิ้งขยะค่ะมันเปื้อนนะคะสกปรกไปเลยค่ะ โอ้โหเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ โอ้ยไหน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  โอ้เก่งมากพอแล้วค่ะได้ยินเสียงแล้วมา มาเอารางวัลค่ะ มาดูน้าผีเร็วๆน้าผีมาแล้วเนี่ย ยังไง เอา ใครตด ใครตด เป็นสาวเหรอพี่น้อง เป็นสาวแล้ว ใส่ได้ย้อนแล้วใส่เอาแป้งเอายังได้ย้อนแล้ว ใส่รู้ๆเด้ย้ายเป็นคน ใส่เขาใส่เราให้เขาหูจักว่าอันนี้อันนี้อันนี้แป้งอันนี้แพมเพิร์สอันนี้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  ให้หูจักเอาไปทิมที่ซอยเหลือตัวเองได้ ถ้าวันหนึ่งไม่มีคุณยายไม่มีใครมาดูแลมันจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ น่ะ เร็วๆนะผีนะผีมานะผีมา น่ารักที่สุดเลยโจ้ถึงจุงโจ้ถึงจุงโจ้ถึง ไหน โอ้เบ่งแล้วคนหนึ่งอ่ะคนหนึ่งเบ่งแล้วเบ่งเลยค่ะเบ่งเลยลูกเบ่งเลย โอ้เสียดายเพมเพิร์ดดิ <laughs> มอเตอร์ไซค์ <laughs>
หมดแล้ว
หมดแล้ว กินแล้วก็ขี้ขี้แล้วก็กินกินขี้ขี้กินกินขี้ขี้กิน
แม่แม่ขึ้นขึ้น
นี่แหละกินกินผลไม้ยังเดินยายไปดูหาผลไม้ให้กิน โอ้ดูพี่บอยเอาเลยลูกเอาเลยยายกำลังใจกำลังใจกำลังใจ เออกำลังใจ อ้าวดูยูดู เจ้าเห็นว่าทาบิง มันทาบิง ฮีแล้วฮีแล้วเอา อะไรคะแม่ใหญ่มันตอแหลเอง อย่างอีกวันนี้โอ้ยอย่าจับของยาย โอ้ยร้ายไปเลย จะไป
เย็นจ๋า
จ๋า
แล้วก็อยู่เยอะมากค่ะ
อิจฉายายดิ ใครที่คอมเมนต์มาไม่ดีไม่ต้องไปอะไรเขานะคะแล้วเขาจะเข้าตัวเองเองหรอก อะไรสิ่งที่ไม่ดีเราก็ผ่านผ่านไปนะคะ เราอยู่ทุกวัน <laughs> เราอยู่เพื่อเพื่อปัจจุบันค่ะพี่น้อง ไอ้ที่สิ่งอะไรที่มันไม่ดีเราไม่ต้องไปคิดเราจะได้สบาย <laughs> เราจะได้สบาย แล้วมันจะเราจะเป็นเครียดนะคะเราไม่ต้องไป เอออะ ชุดน้องเขาก็ที่เหลืออะไรเนี่ยตอนนี้ก็เก็บไว้จะไปให้เด็กกำพร้าค่ะ แอนว่านัดกันไว้ว่าจะเอาไปให้เออ กำลังเก็บที่ชุดไหนสูใส่ไม่ได้ ดีกว่าเอามาเก็บไว้อย่างนี้ค่ะเก็บไว้มันก็ไม่มีประโยชน์ ฮีแล้วฮีแล้วแฮวแม่แน่แนว ตะตึงตึงตะตึงตึงตะเต้าแห่งความสุขแบตคอยเสมอตัวนี้ไหม ออกหรือยังอ่ะลูกคนผู้หนึ่งกำลังท้าย กำลังเบ่ง เอามาบ่ายกล้องข่อยไหนเนาะมัวเลยนี่เนาะกล้องข่อยนี่เนาะ เผ็ดไหม มึงกัน ซึ่งมันเขาอ่อนนั่นวะ โอ้ยเพชร
เสียงที
ขี้แห้งไหลลูก
่
อ้าวพลอยเนี่ย ขี้แล้วมายี โอ้โอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะ อ่ะเบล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  เบลเบล
หอยใจหอยใจ
เออเหยียบขายายโอ้ยขอบคุณค่ะโอ้เออเออนั่นเห็นไหม เจ็บเลย โอ้ยมือถึกหูยายนี่ไหม
แดงตา
จ๋าว่าไงลูก
นี่จ้ะ
อ๋อนี่จ้าโอ้ยสบายดีจังจ้าโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เต้าเพชร เต้าเพชร เพชรมันตัวเองอะจะเจ็บอะยายไม่ได้เจ็บเลยนะ ผิดพลาดมาร้องไห้อ้าปากทอกระโดงดิ โอ้ สวยอย่างบุ ไม่ต้องไปฟ้องเขาหรอกจะให้สวรรค์ลงโทษเขาเอง สวรรค์นรกมีจริงเลยพี่น้อง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอีหลีตรงนี้แหละคือสวรรค์กับนรก ไหนคะ เราทำดีเราก็ยิ่งได้ดีเรายิ่งมีความสุข ไม่ต้องมันอยู่ที่ใจค่ะตัวเองพี่น้องค่ะมันอยู่ที่ใจเราเลยโอ้มาแล้วลูกมาแล้วแล้วดูแล้วเพชรเพชรดูนี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ เจ้าเมื่อกับรถไข่สองสองต่อหนึ่ง โอ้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 ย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  สิ่งที่เราพูดออกโอ้ สิ่งที่เราพูดออกไปไม่ใช่ว่าตอแหลนะคะมันเป็นการที่เราพูดตรง เราไม่ได้อ้อมค้อม เอ้า เอาบ่ขี่หัวแปรหรอบ่แม่ อะ
ชี้หน่อยจ้ะ
ขี่หน่อยจ้าอ๋อ ยายเช็ดกล้องหน่อยดิ เผ็ด ว่ามีแห้งอยู่เดียวเนาะ เหยียบก็มีแห้งอยู่ย่านถ้าเขาเจ็บเดี๋ยวนี้ว่ามันยังเล่น อืมอืม อืม อืมเฮ้ยสองขา เอาเหยียบเหยียบไป ไปสองขา
แดงตา
จ๋า อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เผ็ดแม่ มีคนฟ้องข่อยว่าแต้มจ้ะเอาพี่น้องเอ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อน ไป ไป เอาหลับแล้วเหรอคะ เอาหลับแล้วเหรอคะ หูพี่โกนพ่อ โกนพ่อ โอ้ย ขาขาเมื่อกี้บังขาเนี่ยมันจะบังขามันจะบังขาขาแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่พี่น้องบังขาแน่เบิ่งขาซอยข่อยแน่ โอ้โหเบิ่งขาซอยข่อยแน่พี่น้อง ไปแล้วไปแล้วแล่นไปแล้ว มันมันเป็นอย่างบุมันมัว เช็ดกล้อง ก็เช็ดหรอก ไปเอาหนึ่งสองทิชชู่เช็ด เช็ดข้างหน้าเช็ดข้างหลัง เช็ดข้างหน้าแต่ว่าแมน เพราะเพชรมันว่าใบอยู่นี่ซื้อนี่มั้งหัน เรียกว่าใบซื้อนี่แหละ